สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Zombie อีกแล้วนะครับ Left four Dead ทู ภาค สอง นะครับ สำหรับด่านนี้จะเป็นด่าน Carnival นะครับ ก็คือเหมือนเป็น งาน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  Carnival ที่ว่ามันจะมีพวกละครสัตว์ พวกอ่าเป็นการขายของมีเต็นท์ของเล่นสวนสนุกอะไรประมาณนี้ครับ
Sorry, folks.
ผมผมชอบด่านนี้ เป็นการส่วนตัวนะครับ
This car is capable of miracles, but it can't drive over twenty miles of parked cars.
ก็เลย เข้าเข้ามา เล่นด่านนี้
I think we're walking.
ตอนนี้เล่นเล่นเป็นบอทนะครับ วัน นี้พี่แม็ก
Hell, it got us this far.
ซี่กับพี่โมเซ่ไม่ว่างนะ ครับ
We'll find another way to Narnia.
ก็เลยให้ให้ผมมาเล่นบอทฉายเดียวกัน โอเค อุ้ยมีแพ็คแพ็คนี่แพ็คพยาบาล ลืมเก็บลืมเก็บแพ็คพยาบาล เกมนี้ค่อนข้างหลอนนะครับ เกมนี้ค่อนข้างหลอนนะครับ หลอนนิดนึงเพราะว่า Zombie จะเยอะมาก
Hey,
แตกต่าง กับ World War Z นิด
Whispering Oaks.
นึงนะครับตรง
Shit, I used to go there when I was a kid.
ที่ว่าจำนวน Zombie จะไม่
Oh, good. Now we can die there as adults.
ไม่โหม กระหน่ำเท่า World War Z นะครับ
For miles!
โอเค Zombie เยอะมากเลยเห็น
Maybe they left them when they got rescued.
ไหมครับ
That's one theory.
Zombie เยอะ Zombie เยอะ
I'm reloading.
Reloading!
Reloading
Reloading!
Reloading.
Reloading.
Hunter!
Reloading.
Reloading.
ไปไหนละแต่ตัวนี้คือตัวกระโดดนะฮะตัวกระโดดตัวร้าย
Reloading!
Boomer Boomer ไอตัวอ้วนเมื่อกี้นะครับ มันมันจะคายอ้วก Jockey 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 เมื่อกี้จ็อกกี้นะครับ ที่มันคลานคลาน
Reloading.
อันนี้ Zombie ยืน ยืนเหมือนฉันหมดหวังอะไรตายอยาก <laughs> พิงพิงอยู่ข้างรถบัส
Reloading.
I'm reloading.
Down the off ramp.
Boomer Boomer นั่นไงครับ ตัวอ้วนๆที่มันจะคายอ้วก นี่ไงครับ
Boomer!
นี่ Boomer ระวังระวังเพื่อน
Jockey!
โหลดกระสุนอยู่
Reloading.
อ้วกอ้วกคายอ้วก
Reloading.
Reloading!
โอ้ยโดนลุม
Reloading here! Fire bullets here!
Reloading.
โอเค ไป ไปต่อ ซอมบี้มันจะบุกมาเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตอนจู่โจมเยอะๆ มันจะมีเสียงดนตรีแบบค่อนข้างจะ
Searchlight's over there. Could be a way out.
จะเร้าใจหน่อยนะ ครับ
I'm guessing that's Whispering Oaks.
ก็คือเสียง อย่างนั้นก็คือซอมบี้กำลังบุกมาเป็นฝูงใหญ่ ขอบคุณเพื่อน
Reload.
โอ้ยโอ้ยแทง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 
Reloading. There's a motel up there. Reloading. Smoker!
ไอตัวยักษ์ใหญ่นั้น Smoker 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 อยู่เนี่ยครับ
Highway's blocked. Let's cut through this motel.
ลิ้นลิ้นมันจะยาวมากเลย
Reloading!
ลิ้นมันจะยาวแล้วดึงเราขึ้นไปได้ นะ
I'm reloading.
Reloading. Reloading. Reloading.
Reloading.
I got pills.
อันนี้ pills ก็คือยานะครับ นี่ปืนลูกซอง
Search the rooms.
บอกให้ค้นหาในห้อง
Reloading.
Grabbing a shot.
Nice.
ปืนสั้น
I hear a jockey.
Reloading.
โอ้ย
Shoot this thing off my back!
โดนโดนจ็อก กี้โดนจ็อก
Shoot this thing off my back!
กี้โดนจ็อกกี้เพื่อนโดนจ็อก กี้
Get it off me! Reloading!
ปืนนี้นัดนัดเดียวอยู่
Reloading.
เหมือน Desert Eagle
Weapons over here.
Watch out!
Reloading.
Reloading!
No!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน Smoky
Smoker's got me. Hey, look out.
Smoker Smoker
I'm reloading.
Reloading.
หิวหิวแน่เลยครับก็เลยบอก Smoky <laughs>
Charger! I got a charger.
โอ้ย Charger Charger
Reloading.
Boomer
Reloading.
มาแล้วมาแล้ว
Reloading. Gotta reload.
Reload
Reloading. Gotta reload.
โดนอีกแล้ว โดน Smoker อีกแล้ว
Young, stop that shit.
Reloading!
Healing.
โอเค ได้ยินเสียง Witch แล้วนะครับ เสียง Witch จะร้องแบบนี้เลย
A little something for you.
Grabbing a shot.
เดี๋ยวเราตามเสียงกันไปดู
Grabbing a shot.
Reloading!
นี่ไงครับ Witch Witch จะร้องห่มร้องไห้อย่างนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาสูญเสียความรักนะครับ เป็นผู้หญิงที่สูญเสียความรัก แล้วก็กลายเป็น Zombie ถ้ายิง Witch นี่คืองานงอกเลยนะครับ มาแล้ว
Leave the witch alone.
ร้องใหญ่เลย เครื่อง ระเบิดนำไปก่อน
Chase this, you zombie bastards! Shit. Reloading. I pissed the witch off! Down!
โดน โดน
I need some help!
Help is coming!
Beat your ass good, didn't they?
Hang on!
I get you up, though. God damn it, quit fussing and let me heal you.
Thanks, bro. A little pick me up.
Quit fussing, I'll heal you.
โอเค ขอบคุณ เพื่อน กระสุนหมด
Ah, better.
ขอบคุณครับ เพื่อนฮิวให้ เจ้า Smoker อีกละ ไม่มีกระสุนเลย
Be careful. I can't use alone.
Reloading.
Damn right.
Everybody grab a weapon.
Everything I can.
Fuck yeah.
Nice kill, Nick.
Reloading. Everybody grab a weapon.
Charger!
Ninja sword here. Hey, I'm reloading.
ปืนปืนพกสองมือนะครับชอบมาก
We might need these. Reloading.
Reloading! Reloading.
I'm reloading.
ได้ยินเสียงนี่ละ เจ้านี่อีกละ
Hunter!
นี่ไง
Reloading! Let's try upstairs.
มีของให้เก็บไหม ไม่มี โอ เค
I got the pills.
ไป ขึ้นไปข้างบนกัน
Shotgun.
ไปบอม สำรวจแต่ละห้องมันอาจจะมีของให้เก็บนะครับ นี่มีพิว ยา
I can always use these.
ถังน้ำมัน
Yeah, somebody's gonna need these.
We got pills here.
ใครเอาบ้าง มีพิวส์อยู่ ไม่มีเพื่อนไม่เอา โอเค ไม่มีใครเอา อุ้ย มีของอยู่ข้างบน มีของอยู่ข้างบนอะไรเนี่ย อ๋อ ปืน ปืนกล
Going with the machine gun.
ชินกัน นู่นนู่นกระโดดอยู่ เห็นอยู่ เสียง Boomer แน่เลย อืม ต้องเดินขึ้นไปชั้นบนนะครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวเราต้องมาด้านนี้นะครับ มาอีกละ พวกฝูง Zombie อีกละ
Reloading! Smoker.
Smoker
I'm a reload. Reloading.
Ah, that hit the spot.
Hey, I'm reloading. Reloading. Through this window.
เสียงทั้ง Boomer แล้วก็เสียงทั้ง เนี่ย Boomer แอบอยู่
We got goo. Look, let's get out of the goo.
Boomer
Get on me.
โอ้ยโดน โดนอ้วก
Reload. Reloading.
Reloading here.
โดนอ้วกของ Boomer ด้วยแล้วเมื่อกี้เต็มเต็มเลย
Reload. Okay, that's gonna last for a bit.
Let me use this health kit on you.
ขอบคุณเพื่อน เพื่อนฮิวให้
That worked.
Reloading.
Reloading!
ต้องลงไปด้านนี้ นั่นไงครับงานคาร์นิวัลอยู่ข้างหน้านู้น เห็นไหมครับ
Careful heading down the hill.
มีปืนให้เก็บ
Weapons over here. Whoa, shit! Whoa! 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 You're shooting me. Charger! Reloading.
Jockey!
Charger Charger โอ้ย
Jockey!
Reloading.
Reloading!
Reload.
Reloading! Reloading.
Reloading.
Reloading. Reloading.
ตายเยอะมากเลย
Reloading.
ต้องขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ
We can get up the hill over here.
ต้องขึ้นไปข้างบนนี้
Jockey!
จ็อกกี้
Jockey! Killed it.
Ellis, nice shot.
Boomer
Reloading.
Reloading.
We got, got it.
Nice shot.
นี่งานคาร์นิวัล
Reloading. Whispering Oaks. We made it. Reloading.
Oh, yeah.
Reloading.
งานมาแล้วเรามาถึงงานคาร์นิวัลแล้ว
Reloading. I'm a reload.
Reloading.
Safe house ahead. Reloading.
ถึงแล้วถึงแล้ว
Reloading.
Reloading. Hey, I'm reloading. I'm starting to like you guys.
โอเค ถึงฐานบัญชาการเราแล้วนะครับ จบไปด่านนี้ก่อน